เดินไปแล้วใช่ไหม โอเค ลบแล้ว ไปได้ อ๋อ ลืมติดไมค์ ไม่นะ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าใช้ได้ละ ปึ๊บ สวัสดีครับวันนี้ก็มาออกกำลังกายเช่นเคยครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ ได้กี่รอบแล้วครับนะ <laughs> ครับผม เอาสักสามรอบครับพอดี <laughs> ทักทายสมาชิก ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ สวัสดีครับป้าเดือน
สวัสดีค่ะ
<laughs>
นี่อากาศร้อนกินน้ำเยอะไปหน่อยวันนี้ สงสัยตอนเย็นจะไม่ได้ทานข้าวเย็น
ขนาดร้อนยังน้ำมูกไหล ไม่เข้าใจร่างกาย
น้ำมูกไหล
มันอาจจะเพิ่งออกจากบ้านนะ ไม่ได้ออกจากบ้านทั้งวัน เป้าหมายวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ออกกำลังกายตอนเย็น ธรรมดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ได้คนเดียว ค่ะ
ครับ วันนี้เราจะตั้งเป้ากี่รอบดีครับคุณแป้
สามสี่ห้ารอบค่ะ
ปั่นด้วยเดินด้วยเนาะ
ปั่นด้วยเดินด้วย
เข็นเข็นเดินเนาะ
เดี๋ยวรอบสองปั่นเดินกับลูก
อ่าใช่ใช่ใช่
ปั่นให้ทันลูก มาเดิน
โอเค เราก็อยู่ที่มหาลัย การกีฬาแห่งชาติ ศรีสะเกษที่เดิม ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ โอ้ดู อะไรนะมวยวะท่าท่าชกมวย
ใกล้บ้านดีก็จะไกลนะคะ
ใช่อยู่ เห็นเขาลง อะไรนะที่ ราชภัฏเนาะมหาลัยราชภัฏ มีสนามลู่แดงนะเห็น เขาลงเฟซเขาไปเดินกันนะ
อืม
เราไม่เคยไปสักทีเนาะ
ใช่
แต่ถ้าไปต้องไปแต่กลางวันเนาะหรือไปเช้า
ตอนเช้าก็ได้
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าเนาะ
ลองไปสัมผัส
จะได้ถ่ายคลิปด้วย
จุดประสงค์ใช่ไหม
<laughs> จุดประสงค์ได้ถ่ายคลิปด้วย creator
งานของ งานของผู้สูงวัย งานของคนแก่
ฮะ ที่ไหน
หาเวลาว่างหาเพื่อนพรีเตอร์ หาเพื่อนคุย
<laughs> ฝึกสมองครับ
ฝึกสมอง
นี่อันนี้เอา วิดีโอมาถ่ายก็ฝึกสมองนะตัดต่อ
เออใช่
<laughs> ตัดต่อแล้วก็ไปลง YouTube ลง Facebook อะไรก็ว่าไปนะครับ
ใช่
ฝึกสมองนะใช้สมอง
อันนี้ก็เอาเบาะลงเหรอถึงต่ำลง
ฝึกทักษะ ไม่ครับอาจจะไม่ได้ปั่นนานมันก็เลยมีอาการแบบนั้นนะ
อ่า
ว้าวทุกคนดูตรงนี้ครับที่เดิมของเราวันนี้มาแต่วันกว่าเดิมเนาะ
ใช่
ได้เห็น ต้นทองอุไรสวยๆนะดอกทองอุไร สีเหลืองอร่ามนะ สวยงามนะครับทุกคน
ช่วงนี้ก็ดอกทองอุไรกับดอกคูณต้นคูณใช่
ใช่ไหม
อีกจักหน่อยก็จะ ต้นมันป่า
มันปลา
กันเก่า
กันเก่าอ๋อดอกที่หน้าบ้านเราดอกสีขาว
หน้าบ้านเราได้เตรียมจูมแล้ว
หอม
เริ่มออกจูมแล้ว
อืม
ก่อนหน้านั้นก็ ดอกอะไรแดงๆ ดอกจาน
<laughs> ดอกจาน
ดอกจานมหาใจ
ครับ ที่มหาลัยการกีฬาก็มีสนามกอล์ฟด้วยนะป่า นี่ฝั่งขวามือเป็น สนามไดกอล์ฟนะ ตีออกกำลังกายนะ
แล้วก็จะมี
ครับฝั่งทางโน้นฝั่งทางดอกอุไรก็เป็นสนามแข่ง
งาน
แข่งได้ อันนี้เขาเรียกอะไรไดกอล์ฟ ฝั่งนี้นะครับ
เต้นอาราบิกด้วย
อ่า เต้นแอโรบิกก็มีนะครับข้างหน้านะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นสนามบาสเนาะเขาบริการ ชุมชนนะครับ
อ่ะมาอีกแล้ว
ฮะ อ๋อพติกออกกำลังกาย แข็งแรงโอ้มีรถยนต์มาครับ รถยนต์รถยนต์ เป็นคนที่เดินคนเดียวพูดคนเดียวเอาสวัสดีครับ ทักก็ไม่ตอบนะครับเพราะเขาไม่ได้ยินนะครับ มันอยู่ในโลกส่วนตัวนะ เพื่อนเราเองนะครับคุณติ๊กนะครับ เล่าประวัติ อันนี้หน่อยป้าสมัยก่อนเราเป็นที่ออกกำลังกายมีที่เดียวเนาะ
ใช่นี่แหละพละ
ในในจังหวัดศรีเกษที่มัน มีที่เดินมีสนามเดิน
ใช่ตรงนี้แต่ก่อนก็จะเป็นที่พักของ
อ๋อตรงไหนฮะ
คณะครูอาจารย์
นี่เหรอ
ใช่
ตรงที่เขารื้อ
บ้านพักใช่เขารื้อออก
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเขารื้อออกหมดแล้ว
เหรอ
อืม
อ๋อ
ก็จะดังมากแถวนี้
ครับ
เรียกว่าวิไลพละ
ทันสมัยที่สุดว่างั้นเถอะ
สมัยใช่
เป็นมหาลัย แรกๆเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่มหาลัยวิไล
วิไล
เรียกว่าวิไลพละ
เอาไม่ไม่มีปริญญาตรีเหรอครับ
มันเป็นวิไลเขาไม่
ไม่มี อ๋อแต่แต่เรียนระดับปริญญาตรีอ๋อ
ตีแหละเรียนครูไงเรียนครูพวกครู
ครับ
เออเรียนพละเรียนพละ
สมัยก่อนเนาะ
ใช่
หลังๆมาก็เริ่มมี วิไลเฉลิมกาญจนามีมหาลัยราชภัฏเกิดขึ้นเนาะ อืม โอเคครับ มา สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ไปไหนมาไม่เห็นหน้าหลายวัน พี่ตะโกนถามหาไง
<laughs> อ๋อนี่เป็นสนามวอลเลย์บอลของ ทางมหาลัยนะครับฝั่งซ้ายมือ
อืม เห็นมันประเดือนเลย
ใช่ ขาใหญ่ๆนะตัวสูงๆ
น่าคิดว่าจะดูออกเลย
อ่า
กล้ามขาเป็นมัด
<laughs> สมัยก่อน อะไรนะมีทีมลีกศรีเกษนะเขายุบไป
ใช่
แข่งอยู่นะเขายังแข่งอยู่นะ
เรียบสวัสดีค่ะ
พี่น้องสวัสดีครับ
มันนี้ปั้นค่ะมันนี้
แต่น้อยจังสิจูงจักรยานยาง โอ้ ตามลูกชายไม่ทันเลยนะครับเดินเร็วนะวัยรุ่น
ไม่วิ่งมาบอก
นั่นน่ะสิ คิดว่านะ
ซื้อเนื้อมาให้
เหรอ อ๋อ โอ้
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
จึง อ๋อทันแล้วเหรอ แล้วแล้วเราก็ มาที่เดิมครับรอบที่สอง เร็วดีนะปั่นจักรยาน ใช่นะ หนึ่งกิโลกับอีกแปดร้อยเมตรเนาะ
มานักฟุตบอล <laughs> เท่อย่างเท่อะ
<laughs> ดูท่าเดินก็รู้ครับ นักฟุตบอลแน่นอน <laughs> กล้ามเนื้อเขาจะเป็นอย่างนั้นเนาะแล้วแล้วแต่กีฬาที่เล่นเนาะ
เออ
ถ้าเป็นฟุตบอลก็จะเดินท่าแบบนั้นแหละรู้เลยว่าโอ้นักฟุตบอลเดินขา
ไม่ได้เดินข้างหนึ่ง
อ่า
ขาใหญ่
วอลเลย์ก็จะเดินแบบหนักๆหน่อยขาใหญ่ๆฟุตบอลก็จะเดินขาโก่งๆช้าๆเตะปลายเท้านะ
ๆมีดังขาสั้น
นักฟุต
จับดูนะแข้งป้าไม่มีเนื้อเลย
นะ
มีแต่กระดูก
ไหน เอากล้องถ่ายขานะ
ไม่ได้ขา
ถ่ายถ่ายถ่ายกล้ามขานะทำไมมันไม่เล็กลงนะเลิกเล่นมาตั้ง สามสิบปีแล้ว
ก็สะสมเนาะ
ถ่ายให้ดูกล้ามขาป้านะครับ
กล้ามใหญ่
เล่นตั้งแต่อายุ
ตั้งแต่ปห้า
แต่ปห้านะจนอายุยี่สิบห้าปีนะ
ตั้งเดิน
ขายังใหญ่เหมือนเดิม
เดินด้วย ก็ปั่นแล้วนะ
เขียนเอาครับ ทันลูกชายแล้วนะครับ
มา คันไหน
เขาจะปั่นนะ
ไม่ไม่ปั่นไงเดี๋ยวไปปั่น
ไปกับพ่อ
ไป ไม่จะถ่ายคลิปไปด้วยสวัสดีทุกคนสวัสดีพี่น้องพี่น้อง
สูงไหมพอดีไหม
นะ
พอดีพอดี ต้องให้มันโยก
เอาเพราะมันเป็นแฮนด์พับไงมันก็ลอยต่อเอาไม่รอแม่ อ๋อเออ โอเค นี่ดอกนี่สวยไป ดอกทองอะไรสวย
อืม
อ๋อ เขาทำอะไรกันทั้งหมด ซ้อมกีฬา ทีมฟุตบอลนะฮะไม่รู้ทีมไหนนะ ไม่น่าใช่สีเกตยูไนเต็ดนะ
ลุงยุทธ
ถ้าเป็นสีสีเกตยูไนเต็ดมา ก็รถจะเยอะกว่านี้เนาะเขามีรถทุกคนเนาะนักฟุตบอลเนาะ ถ้าเขามาซ้อมนะ เขามารถเอง เอาลูกยุทธ โอ้ใครตีตีลูกกอล์ฟมาโดนเหล็กนี่นะ มันก็เด้งใส่คนอื่นเนาะ
ไปก่อนครับลุงยุทธ
อยู่สวัสดีครับ
เพิ่งเปลี่ยนกลับไปเมื่อ ใช่ครับแม่หลังก็หลังนู่นเลย
ไปปั่นมาดูเขาเล่นนี่ โอ้ ใช่นะ เจอเด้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  ต้องชอบจริงๆนะเนี่ยถึงเล่นเนี่ย เมื่อยแขนจริงๆเนี่ย
ไม่นะ
ฮะ ไม่เหนื่อยแล้วจะไปชอบ พ่อปั่นจักรยานพ่อยังไม่เหนื่อยขาเลย
แต่ตัวนี่แหละไม่เหนื่อยขาเลย
พ่อปั่นเป็นร้อยโลก็ยังไม่เหนื่อยเลยมันชอบไงมันอะไรนะ อะดรีนาลีน มันหลั่งออกมามันชอบ ถ้าไม่ชอบมันน่าจะเป็นความเครียดมากกว่านะ
อ่า
โอ้ป้าป้าเดินเอาวันนี้ป้าไม่เต้น ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เต้นมาครับวันนี้ ไม่ได้เต้น ครับ
คันนี้ไม่ปั่น
ปั่นปั่นอยู่เกาะเกาะข้างน้ำ มีครบไฟเฟย ไม่ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์จักรยาน
ไฟใหญ่แทน
ใช้ ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านทั้งหมด
ไม่มีชนไฟใหญ่แทนนะ
เออ
คนชนคือตาบอด
นั่นคือตาบอด ใช้อะไรนะใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนไม่ได้ไม่ได้สั่งกันพ่อนะ
หากบอันนี้
ของพ่อมีแต่แพงๆทั้งนั้นเลยอุปกรณ์จักรยาน เพราะว่ามันอันเล็กแต่มันคุณภาพสูงเนาะมันก็ต้องราคาแพงนะ แบตไม่หมดสักทีนะ
อ่า
อันนี้อันใหญ่มันก็ สมราคามันแหละ ไฟพ่อบางอันเป็นพันนน
อืม
แพงเกิน แต่ก็ต้องยอมเพราะว่าต้องการให้มันอันเล็กๆไงใส่รถจักรยานเราจะได้เบาไง
อ่า
อืมเอาใหญ่ๆอย่างนั้นเอาไปปั่นหนักๆไง
ได้แบบพุ่ง
อันนั้นเขาปั่นเล่นชิวๆเฉยๆ สบายๆ
อันนี้ไม่ชิวนะนี่คันคันนี้นี่ปวดขา
ข้างใน
คันนี้
ไปก็เปลี่ยนเกียร์ที่ล่ะ
ให้มันเบาเกินไปไป
เหรอ
ผมไม่ได้ปั่นนานจนปั่นไม่ได้
โอ้ ไม่ไม่ไม่ค่อยวอร์มหรอกไม่ไม่มาก็ เดินเลย ไม่จำเป็นต้องวอร์ม ไอติมบ่ครับไอติมบ่
ครับ
ไม่ได้ยินหรอกไอติมบ่ครับไอติมบ่ ลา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  วันนี้ไม่ค่อยมีรถนะ เขาไปไหนกันหมด เราจะ วันนี้รอบที่สามแล้วนะครับ สนุกไปอีกแบบสบายไปอีกแบบนะ ปั่นจักรยาน เราต้องเข็นรถเดินด้วย สักรอบนึง ไม่ไม่หนีไปตรงนี้น่าจะได้ยินเสียง ทดสอบดูไปด้วยนะครับ นี่ ถ้าไม่มีเสียงลมมันก็ได้ยินอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่
แล้วก็อบคอที่หนักก็อบคออย่างนั้น อบของในมันหนักเลย
เอา ออกกำลังกายยังไม่เสร็จถามถึงเรื่องกินแล้วนะครับ แม่ลูกนะครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่
บอกลูกแม่ไม่กิน อันนี้กินน้ำกระเจี๊ยบเยอะว่ะ
นะระบาย
สบาย
เดี๋ยวมันเปรี้ยวเนาะ ดีแล้วแหละ ร่างกายขับของเสียออกก็ดีแล้ว
ก็ไก่ลุงเหลิมบอก
ใช่
นี่มาเองไหม
มาอยู่หน้าเพื่อนไอ้พ่อติ๊กอยู่หน้า ไม่ใหม่ที่สอง
แล้วก็กลุ่ม
ป้าไก่ลุงเหลิม
คุณยุทธ
ลุงยุทธ พวกนี้จะไม่รู้เลยว่ามาถ้าไม่เจอกัน <laughs> เพราะว่าเดินคนละรอบนะ
ได้อยู่นะเมื่อกี้ยังมาเจอไม่ทันเลย
เดินไม่ทันกัน
ขนาดแม่ปั่นพ่อปั่นไม่ทันไม่ทันแม่
ถ้ารอมันก็นานไง ยกเว้นว่าจะนัดเวลากันมาเนาะ
ใช่
สิบนาทีละ
ถึงก่อนให้ปั่นรอบสุดท้ายที่ปั่นเลยนะ
ปั่นตอนกลับก็ได้เดินไปเรื่อยๆ
หมานี่มันอ้วนมากมันกินเยอะไม่รู้อ่อนหรือเปล่า ท้องนี่อยู่
อืม อุ้ย ระวังลูกกอล์ฟ นั่นไง <laughs> เนี่ยโดนต้นไม้เนี่ย
เออ
<laughs>
หัวเขาก็ตักหลายมือแล้ว
นี่ไง สีเขียวนะ
ไหน
กิ่ง
นะ
ที่จากไหน
เขาจะตีมันนี่ไง มันเบี้ยวซ้าย
มีคนกินกับรถกิน
ต้องเอาไปให้ใครอ่ะ
นะ
เอาไปคืนใคร
นี่แหละไม่ต้องหาเองครับ
ถ้าเราหยิบเขาจะหมาจะกัดหรือไม่หมาจะหมา
หยิบไม่ได้เขาจะอันนี้นี่ไง
ไหนไหนไป ฮะ
นะ
ซ้ายมือเนี่ย
เขาจะตีมาลงหลุมนี่ไง คนเล่นเขาก็ไม่กลัวนะแต่เรากลัว เขารู้รัศมีมันอยู่แล้ว เราก็รีบเดินหนีดีกว่า <laughs> มาแถวนี้เสียว
หมอนอกกับตัวช่วยไป
มาแถวนี้เสียวเสียว นี่ไง ใช่ไหมคนตีเป็นก็มาตกตรงนี้พอดีตุ๊ก
ก็จะเดินมาวัดบอก
ไง
มาวัดลูกบอก ก็ที่มองเห็นลูก
ตอนนี้ก็ เอารถมาเข็น วิ่งนะครับ ออกกำลังกายหลายๆรูปแบบนะครับ ได้กำลังคนละอย่างกันนะครับ ใช้กล้ามเนื้อคนละส่วนนะครับ ปั่นจักรยานก็จะเป็น ด้านหน้านะ ได้น่อง ได้ กล้ามขาด้านหน้านะครับ สะโพกนะครับ วิ่งก็จะ ได้กล้ามเนื้อ ทุกส่วนนะครับ ใช้กล้ามเนื้อได้หลายส่วนนะครับ กล้ามเนื้อต้นขานะครับ จะได้แข็งแรงนะครับในการวิ่งนะ แต่วิ่งใช้กำลังเยอะจริงๆนะครับ ปั่นจักรยานสามรอบ ยังไม่เหนื่อยเท่าวิ่งหนึ่งกิโลเลยนะ <laughs> สู้ต่อไปครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ภาพอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่เสียงน่าจะ ยังชัดเจนนะครับผม ว่าเราใช้ไมค์ อยู่นะครับผม วิ่งสักประมาณ สองกิโลนะฮะ หนึ่งรอบ มหาวิทยาลัยการกีฬานะครับรอบ ถนนนะฮะก็จะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้วิ่งมา ได้รอบหนึ่งแล้วนะฮะ ก็เลยประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ได้ประมาณสองกิโลเมตรนะครับผม โอ้ พอได้นะครับ เหนื่อยครับ พักนิดนึงครับทุกคน กี่นาทีแล้วครับสองนาที เดินสลับวิ่งนะฮะ วิ่งต่อครับ โอ้ มืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะ ปั่นนะฮะจะได้กลับบ้านเลยนะครับผม ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว กลับแล้วครับ ครับ ฝนมาแล้วครับ ต้องรีบเดินทางนะครับ งั้นเราจะเปียกนะ ถ้าเราไม่รีบ คุณป้าไม่รอเลย ฮะ อะไรนะ
รอแกยังไม่ถนัด
อ๋อ มัน รถพับน้องก็อย่างนี้แหละ
ฮะ
รถพับมันก็จะก็เก้งก็แงกงแงก มันเป็นรอยพับไหม คนละแบบ โอ้ ตกแน่ เย็นสบายแน่นอนคืนนี้ไม่ต้องเปิดแอร์ ประหยัดไฟไปอีก
ใช่แล้วล่ะที่จะอบอ้าวอ่ะ
<laughs> โอ้ ก็ไม่แน่ <laughs> ไป ใครจะไปก่อน ป้า
ดึงไปก่อน
ป้าไปก่อน จะได้ถ่ายวิดีโอด้วย ขึ้นได้ไหม กล้ามขาขนาดนี้ โอ้โห ชิวๆครับ เออ สบายสบาย ตกใจมอเตอร์ไซค์ครับ อ่ะ เอา อึ๊บ อ้อ ฮึบ อ่า เร่งสปีดตามคุณป้าไปนะครับ ทันไหม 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 ทัน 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 ปั่นไล่คุณป้ามานะ อ้าว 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 แซงแล้ว แซงในความมืด สู่ความสว่าง
โอ้
<laughs> เหนื่อยไหมครับ ไม่น่าจะเหนื่อยนะ
ไม่น่าจะเหนื่อยค่ะ
จิบจิบ อ่า เมื่อก่อนปั่นไกลกว่านี้ พอได้โม้ฮะ
ไม่ได้โม้
สองร้อยกิโลนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ จิบจิบนะครับแค่นี้
อันนี้มันยัง
ฮะ
ไม่ไม่ได้ค่อยได้ปั่นมันก็เลยเป็น
นะ
นั่นอยู่ หายใจยังไม่นั่นโล่ง
อ่าอาจจะยังไม่ลง จังหวะยังไม่ได้นะครับ
ใช่
แต่ก็ชิวๆนะ
อืม
ครับผม อ่า
ปั่นเอากล้ามขา
เดี๋ยวคุณป้า อ่าใช่อ๋อตรงนี้มีไฟ ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยคุณป้า
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะให้กำลังใจป้าเดือนลุงเชษนะคะ
ครับ ครับผม
ป้าเดือนลุงป้าพาปั่น
ครับ
ก็ฝากช่อง
ครับ เอฟ ซีใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ยูทูบ อ่า ยูทูบ ช่องลุงป้าพาปั่นนะคะ
อ่า กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ
เออ ป้าเดือนกับลุงเชษจ้า
อ่า ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไม่เป็นไร
ไปทีละคัน <laughs> เอารถมา ได้ไหม มอไซค์ข้างหลังหนึ่งคัน ไป อ้าว เพื่อสุขภาพนะครับทุกคน ออกกำลังกายทีละเล็กทีละน้อยนะ รถเยอะนะ ปั่นแถวเดียวเรียงเดียว เอากล้วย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  ไม่ได้ถามเนาะกี่บาท